เพื่อนหนึ่งก่อนนะครับ ถ้า feedback ดีอยากให้ทำภาคสองเราก็จะทำภาคสองให้นะครับ แต่ก็จะมีหนังอีกหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังผี หนังแนวตลก comedy นะครับ ก็จะมีให้ได้ชมกัน ก็จะเอาพวกนักแสดงในค่ายนี่แหละ พวกถ้าสายตลกก็จะเป็นน้องเต้ น้องแก๊ป ใครอะฮาฮาใช่ไหมล่ะ โจธวัชชัย ออฟสเตทฟัตนะ อะไรพวกนี้นุกธนดล ไปปายโอก็จะมีอยู่แล้วล่ะ นุกกับปายก็คือตัวยืนอยู่แล้วนะครับ เพราะยอมรับว่า เอฟ ซี นุกปายเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาน้องมาร่วมแสดง ก็มันจะมีหนังหลายแนวมากนะครับ หนังผีก็มี ผีหนังสืบค้นค้นหาอะไรเงี้ยก็มีหนังแบบเขาเรียกอะไร เออ นั่นแหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูภาคหนึ่งก่อนนะครับ แล้วมันจะมีภาคสองต่ออยู่ คือผู้กำกับเขียนบทไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าภาคหนึ่ง feedback ไม่ดี เราก็จะไม่ทำภาคสองต่อ เราก็จะไปทำเรื่องอื่นเลยนะครับ รอทุกเรื่องค่ะ รอภาคสามค่ะห่วยภาคสองมาท่านได้เฮ็ดอยู่ ภาคสามละรอเลยค่ะ จัดมาค่ะ พร้อมค่ะ อยากได้เสื้อปลายรุ่นเก่าค่ะ รุ่นไหนวะ ค่ายสิงห์ต้องแนวตลก ใช่ นี่แหละเรื่องต่อไปนี่จะเป็นหนังแนวตลกนะ แล้วก็ตามด้วยหนังผีแนว comedy นะ ก็จะคล้ายๆ อ่ะ ถ้าถ้าเล่าก็จะคล้ายๆไอ้อะไรพี่มากเหรอใช่ไหม อะไรอย่างนั้นแบบแนวแนวตลกอ่ะ กึ่งตลก comedy นะ หนังผีที่ไม่ไม่น่ากลัวใช่ไหม <laughs> หรือแล้วก็หนังตลกเลยนะครับ ตลกเลย เป็นหนังตลก หัวเราะทั้งเรื่องอ่ะ เออ ความยาวหนังเฟื่อนวางกี่นาทีคะ ชั่วโมงนิดๆ เกือบชั่วโมงครึ่ง รอภาคสี่ครับพี่สิงห์ <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายเลย เอาภาคหนึ่งให้มันรอดซะก่อนตอนเนี้ย จะมีคนดูไหม เพราะว่าหนังต้นทุนสูงกว่าคอนเสิร์ตนะครับ เยอะเลยนะ นะครับ เพราะนั้นนี่ถ้าคนดูน้อยก็ขาดทุนก็ต้องปรับเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าคนดูโอเคนะครับ เราได้ทุนคืนมีกำไรนิดหน่อยเพื่อไปทำเรื่องต่อไปได้ เราก็ทำนะครับ ผีที่ตลกโอเคอยู่ค่ะ พี่สิงห์ครับ หนูอยากทำเป็นหนังสือเรื่องราวเรื่องเพื่อนจังเลยค่ะ เออเดี๋ยวจะทำให้หมดนั่นแหละ มียอดผาภาคไหนคะ สนับสนุนทุกผลงานค่ะ ถ้าสนใจนักแสดงบ้ายินดีเล่นให้ค่ะ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้มีกิจกรรมมาร่วมกับทางค่ายอยู่แล้วนะครับ ใจเย็นรอโควิดหายก่อน ตอนนี้อยากให้มันหายเร็วๆเลย ผมทำสตูไว้รองรับทำอะไรไว้หมดแล้วจะถ่ายรายการถ่ายเกมโชว์ถ่ายซิทคอมกับ เอฟ ซี นะครับ นะครับ วางแผนไว้แล้วปีหน้าเนี่ย ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีน แล้วก็จะได้มาร่วม ร่วมทำกิจกรรมทำงานทำอะไรด้วยกันนะครับ แนวปอบหยิบค่ะ เออ นั่นแหละ ในแนวนั่นแหละ ฮ่าๆอย่างนั้นแหละ บ้านพี่ปอบอะไรเงี้ย <laughs> เอาบอกแก๊ปเป็นปอบเนาะ ก็จะห้าเนาะ ให้บอกเต้เป็นหมอผีจริงๆนะ ที่จะม่วนว่ะ <laughs> ยอดฟ้าเล่นภาคไหนคะ เออยอดฟ้ายังไม่ได้เล่นทั้งเรื่องเลยเนาะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในบทให้อยู่ พอได้มีบทนิดนึง ราคาบัตรเท่าไหร่คะหลักร้อยครับหลักร้อยครับ ย่ำใดละสิหายบ่แม่นหนูสิเฒ่ากวนติ <laughs> บ่แต่เล็บตัวแต่หายมันต้องหายสิประเทศอื่นเขาใช้ชีวิตเริ่มปกติกันแล้วว่ะ มันประเทศอื่นเขาทำได้ประเทศเราทำไมจะทำไม่ได้ล่ะใช่ไหม อืมประเทศเราเก่งจะตายอืม <laughs> ประเทศเราเก่งจะตาย <laughs> ยอดป่าเป็นลูกชาย ฉายครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม <laughs> หนูหนูควรหนูอยู่ไม่ถึงนางฉายว่าบาปอย่าของกิเลสต้องอยู่ให้ถึงต้องอยู่ให้ถึง ขออย่าผ่านน้ำแน่ขอนางพีตลกตลกอ่ะอยู่ประเทศจะได้ดูไหมพ่อใหญ่ บัตรเพื่อนแพงสุดราคาเท่าไหร่คะคร่าวๆไม่เกินพัน หลักร้อย จะกี่ร้อยแค่นั้นแหละ น้องเจอคืออยู่เล่นเป็นปอบ <laughs> พูดทำประเทศเรา ค่อยไปค่ะ เก่งค้างอีรีเจ็ดปีแล้วค่ะอืม เจ๊เก่งยังวะ ประเทศพัฒนาดีขนาดเลย ไม่อยากว่าดอก นะครับเพราะทุกวันนี้ก็พึ่งตัวเอง มากที่สุด นะครับพึ่งตัวเอง คือจะคาดหวังกับทางทางนั้นเราคงไม่ไม่ไม่ได้อะไรกับเขาหรอกนะครับตอนนี้ก็พยายามพึ่งทำงานพึ่งลำแข้งตัวเองให้มากสุด นะครับ ปีนี้มาก็โชคดีหน่อยนะครับมี เอฟ ซี เข้ามาติดตามเพิ่มขึ้นเยอะนะครับก็เลยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เก้าร้อยติเยาว่าตัว หนูกำลังจะฉีดเข็มสองค่ะสวัสดีบอสครับสวัสดีครับพี่หมอครับ พอละกระสุนเด้อ <laughs> อีชูแคว้นยอด ต้องร่วมกันแสดงแล้วอีชู เก่งจะตาย <laughs> ลูกก็นั่งแถวหน้าเลย พี่สิงห์หนังเพื่อนฉายเมื่อไหร่อ่าพฤศจิกาธันวานะ เก็บเงินไปเดือนละร้อยสองร้อยครับผม นะครับ ไม่เกินพันจ้ะ หลักร้อยนี่ล่ะสี่ห้าร้อยนี่ล่ะ หนังบัตรดังกับแพงกว่าบัตรคอนเสิร์ตยนหลาหนังมันมันก็ลงทุนหลายเนาะ จะมาขายร้อยห้าสิบเรื่องเดย์ดูนี่ ฉีดครบสองเข็มจ้า เราจะอดข้าวเพื่อบ้านสิง แมน นอนรอแล้วค่ะขอยย่านขอยตายก่อนไม่ได้เพิ่งดัง <laughs> เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละตัวแต่สัว อย่าฝ้าตายเบิ่งหนังก่อน ไปไกลแล้วประเทศไปประเทศอื่นไปถึงใดแล้วประเทศเฮาแหม อยู่กับผู้ชายคนนี้มาเจ็ดปีแล้ว บ่เกินพันดอกอืมเก้าเก้าเก้า สี่เก้าเก้ากำลังดี บอกกับเจออนสักหนึ่งผลงาน เอาอีชูกับยอดผามาแสดงเนี่ยเอามานั่งเบิ่งกันติอีชูกับเบาเก่งกว่านี้ยอดผามันสินั่งกิมแฉวยุ่งสิล่ะ กิมแฉวอยู่บ่บ่ได้พวกนั้นนะ มันไม่ค่อยพูดกับคนยอดผาน่ะมันเป็นยังไงไม่รู้แต่อยู่ว่ามันพูดอยู่นะแต่พอเจอคนเยอะๆมันจะไม่ค่อยพูดมันจะนั่ง เฉยๆ เพราะมันโดนพี่ๆแกล้งบ่อยหรือเปล่าบอกแก๊ปอะไรเงี้ยไอ้นุกอะไรชอบแกล้งมันไงมันก็เลยไม่ไม่ค่อยชอบ ที่จะไปงานกับพวกนี้ไงเข้าใจไหมพอไปปุ๊บมันก็แกล้งน้องยอดผามก็รู้สึกว่ากูไม่อยากไปเพราะกูไปแล้วกูโดนแกล้ง เนี่ยคือปฏิกิริยาของมันที่ที่เกิดขึ้นตอนนี้ พร้อมค่ะ รอค่ะตอนดูหนังเพื่อนจะเปิดให้คอมเมนต์ไหมคะเปิดสิ ว่ามันฉายปีหน้าแล้วเด้อ พี่สิงห์หลายใจจังหัวใจเยอะโอ้ยอยู่ท่านเดือนหน้าบ่น้อ มือแท่งใจขาดตายก่อน <laughs> พร้อมบนค่ะ ย่าพาเหมือนแม่ปลาย บัตรแพงสุดเท่าไหร่ยังไม่บอกนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำเสร็จก่อนนะ ขอบคุณครับสำหรับชุด พี วี ร้อยชุดครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ ฉายที่ไหนคะ เดี๋ยวฉายที่ไหนจะบอกนะ หนูชอบตอนแสดงวีตาโขนสายแนนเอาน้องอยู่เออสายแนนมันไม่ค่อยแกล้งน้องไง แต่พวกไอ้แก๊ปไอ้นุกมันแกล้งไงเข้าใจไหมพวกผู้ชายเนี่ยจะชอบแกล้งมันไม่รู้เป็นอะไร ราคาเท่าไหร่ใช้ออกทางทีวีไหม รอชมค่ะเสื้อขาวเต็มวงไหมวันนี้ ไข่แล้วเงินผัวไว้ก่อนเด้อเออเตียงไว้เลยบ่เกินพันหนึ่งดอก ลักร้อยลักร้อย รอดูหนังหนึ่งชั่วโมงเบื้องหลังสามชั่วโมงค่ะ ยอดผาอาย ห้ามตายเลยทุกคนถาเบื้องหนังก่อน <laughs> เอ็นดูยอดผา เก็บเงินรอตายเสร็จยังมี ค่ะยังค่ะพี่สิงหนังเพื่อนยังไม่เสร็จเลยนะครับ น่าจะเสร็จไวๆนี้แหละนะครับอย่าลืมสิงห์เรคคอร์ดห้านะอีกสองวันนะครับรีบโอนนะ ฟ้าฉายในเด้อยามบลอดหอปีหนาพี่สิงห์ ไม่ต้องหลอดต้องต้องหลอดไปน้ำกันตัว ลูกแก้วมันขี้ดื้อ กรุงเทพอยู่ไปแล้วค่ะพี่สิงห์โควิดเต็มไปหมดเลยอยู่กรุงเทพก็อยู่ไม่ได้ไม่เป็น อยากรอคือพี่สิงห์เด้ <laughs> การทัศนะ มึงก็หล่อกว่าพี่ไอการ นะครับพระเอกทั้งนักร้องหนุ่มหล่อของเราต้องการทัศนะนะครับ ยิ่งพูดยิ่งอยากโอนแหงเด้อพี่สิงห์ ไปแกล้งน้องไหมไปไม่ค่อยแกล้งไปรักยอดผาเจอมันก็จะกอดปุ๊บมันเอามานั่งตักแล้วก็จะคุยกัน อะไรอย่างนี้ไปไม่เคยตียอดผาไม่เคยด่าไม่เคยอะไร ดูย้อนหลังได้ไหมโอนสิงห์เรคคอร์ดยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยค่ะ ขอฉายยอดผากับแก้มหน่อยค่ะ <laughs> อยากเบิ่งสักสองชั่วโมงได้กำลังดีมันนานไปหนังสองชั่วโมงเขาไม่ค่อยทำกันหรอกทุกวันนี้นะครับเต็มที่ก็ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ยอดผาน่ารักไม่เหมือนป้าป๋าห่วย ป้าป๋ามาแกง เอฟ ซี ได้ป้าป๋านะ หลักไหนก็คุ้มค่ะ เอาถ้าตีแบบอ่ะ สองพัน คนนะ บัตรห้าร้อยบาท ผมตีคนดูแบบต่ำไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีกำลังซื้อกันไหมในช่วงโควิด สองพัน คนบัตรห้าร้อยบาทก็ได้แค่ล้านเดียวเอง ยัง ยังไม่เท่าทุนสร้างเลยนะ ก็นี่แหละผมก็เลยว่าผมจะขายบัตรราคาไหนดี เพราะว่าเราก็ถ้าขายแพงมาก ก็กลัวคนซื้อไม่เยอะ ถ้าขายถูกไป ก็กลัวยอดไม่ได้ตามเป้า หมายถึงว่าต้นทุนการผลิตงานของเราอะไรเงี้ยครับ ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับ การตั้งราคาบัตรก็สำคัญมากเหมือนกัน ก็เลยตีต่ำๆไว้ประมาณ สองพัน ไม่เกิน สามพัน คนที่จะเข้าชมหนังนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตแต่ละรอบเนี่ยที่ดูเนี่ย โอ้ กว่าจะได้คนหมื่นคนเนี่ยแบบเข็นกันจนวันสุดท้ายเลยนะครับ ในช่วงนี้โควิดเข้าใจสถานการณ์อยู่ ก็เลยเดี๋ยวผมดูขอดูราคาบัตรดีๆอีกครั้งหนึ่งดูให้ละเอียดนะครับ ว่ากำลังซื้อ เขาจะสัก อยู่ประมาณเท่าไหร่ได้ได้กี่คนอะไรอย่างนี้นะฮะ ขอไปลองค่อนน้ำจากค่อนแน่พี่สิงห์ได้ได้น้องการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโควิดซ่าๆเดี๋ยวพี่จะรับเชิญน้องการมาเด้อ เป็นน้องชายน่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ สามราคาค่ะ สี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้ากำลังดี เป็นหมื่นแน่นอนค่ะ ผมว่าไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงหมื่นหรอกหนังนะเพราะว่าบัตรน่าจะแพงอยู่ พี่สิงห์บ้านสิงห์สตอรี่สามถ่ายอยู่ไหนคะ ถ่ายที่ออฟฟิศเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเพิ่มแล้วสิงห์สตอรี่สามนะ น้องหลาคำแพงสวัสดีครับพี่เป็นไงสนามบินเงียบไหมช่วงนี้ เกิน สองพัน อยู่แล้วค่ะเป็นหมื่นแน่นอนเอา พี อาร์ ช่วยกันแล้วกันนะครับให้คนดูเยอะๆแล้วผมจะทำราคาบัตรไม่สูงมาก แต่ถ้าแบบ แบบเหมือนมัน feedback มันไม่ค่อยดีอะราคาบัตรอาจจะแพงขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อ เพื่อจะได้ต้นทุนการผลิตงานกลับมา ใช้หลายๆรอบค่ะใช้หลายๆรอบมันก็ไม่เป็นผลดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะก๊อปไฟล์หนังออกไปนะครับ พี่สิงห์ถ่ายอีกเมื่อไหร่คะ ในนี้จะ สองพัน แล้วค่ะ ก็ก็ในนี้ สองพัน อยู่ <laughs> แต่แต่จะดูทั้งหมดไหมล่ะ ดูทั้งหมดไหมล่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นแล้วกันนะครับไปก่อนเดี๋ยวไปทำ เพจให้นักร้องก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับรักทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพเด้อ เราต้องรอดโควิดเราต้องรอดใครที่ติดแล้วขอให้หายไวรักษาสุขภาพนะครับ